สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องลักษณะของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ อ้างอิงจากเนื้อหาที่ชื่อ ดวงชะตานักรบ คนเกิดวันอังคารนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าคนวันนี้เนี่ยเปรียบเหมือนนักสู้เลย มีพลังเยอะเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ
ใช่ค่ะ ภาพลักษณ์ตามตำราคือเป็นคนมีพลังขับเคลื่อนสูงมาก ไม่ค่อยกลัวอะไร ชอบลุย ชอบลงมือทำเลย
ครับ ลักษณะเด่นๆที่เขาว่าไว้ก็คือแบบว่า ใจนักเลงนิดๆ มั่นใจในตัวเองสูง รักความยุติธรรมพูดจาตรงไปตรงมา
อือหือ
ปกป้องพวกพ้องเต็มที่เลย แต่ว่าถ้าใครทำให้เจ็บใจนี่เขาว่าจำนานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ คือมีความเข้มข้นทางอารมณ์อะค่ะ ทั้งการแสดงออกด้วย ซึ่งมันก็เป็นทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดที่อาจจะต้องระวังนิดนึง
ครับผม งั้นวันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจธรรมชาติของคนวันอังคารกัน ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน แล้วก็อาจจะมีเคล็ดลับเสริมดวงปิดท้ายด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เราจะมาดูกันว่าพลังงานแบบนักสู้เนี่ยมันส่งผลกับชีวิตด้านต่างๆ ยังไงบ้าง แล้วก็มีคำแนะนำอะไรจากแหล่งข้อมูลที่เราดูมาค่ะ
น่าสนใจครับ เริ่มที่เรื่องงานก่อนเลย พลังแบบนี้เหมาะกับงานแบบไหนเป็นพิเศษครับ
ด้วยความที่กล้าตัดสินใจ ชอบความเร็ว ไม่กลัวความเสี่ยงนะคะ งานที่เหมาะก็เลยเป็นงานที่ต้องใช้ความกล้า ความเด็ดขาด
อ๋อ ครับ ครับ
อย่างเช่น ทหาร ตำรวจ นักกฎหมาย วิศวกร นักกีฬา หรือแม้แต่การเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องบุกเบิกเอง
เพราะเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบลุยๆ ให้เห็นผลไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นคน active มาก
แต่ว่าการตัดสินใจเร็วๆหรือความใจร้อนเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้เหมือนกัน แหล่งข้อมูลเขามีเตือนเรื่องนี้ไว้ไหมครับ
มีค่ะ จุดที่ต้องระวังก็คือการตัดสินใจที่อาจจะเร็วไปนิดนึง หรือบางทีพอไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะมีอารมณ์ขึ้นมาได้ง่าย
อืม ครับ
คำแนะนำก็คือลองฝึกใจให้เย็นลงหน่อย แล้วก็พยายามเปิดรับฟังความคิดเห็นคนอื่นมากขึ้น
ถึงแม้จะขัดกับนิสัยที่มั่นใจในตัวเองมากๆก็ตาม
ใช่ค่ะ แต่มันจะช่วยให้งานราบรื่นขึ้น ลดความขัดแย้งได้เยอะเลยค่ะ
การปรับสมดุลตรงนี้น่าจะสำคัญมาก แล้วพลังงานเยอะๆ แบบนี้มันส่งผลกับเรื่องเงินเงินทองทองยังไงบ้างครับ มันไปด้วยกันไหม
ส่งผลชัดเลยค่ะ คือเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ มองเห็นช่องทางทำกำไรได้ดี กล้าลงทุนกล้าเสี่ยง
โอ้โห ดีเลยครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันพลังงานตรงนี้ก็อาจจะทำให้ใช้เงินตามอารมณ์ได้ง่ายเหมือนกัน คือถ้าถูกใจอะไรก็พร้อมจ่ายเลย
อ้าว <laughs> ฮ่าฮ่าดูเหมือนจะกัดขัดกันนะครับ หาเก่งแต่ก็ใช้เก่ง แหล่งข้อมูลมีอธิบายเพิ่มไหมครับว่าเขาจัดการกันยังไง
คือจุดเด่นอย่างหนึ่งคือคนวันอังคารจะไม่ชอบเป็นหนี้นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองเรื่องเงินสูง
อ๋อ ครับ
แต่เพื่อความมั่นคงจริง ๆ แหล่งข้อมูลเขาเน้นว่าถ้าสามารถเพิ่มการวางแผนการเงินที่เป็นระบบเข้าไปได้เนี่ยจะสามารถสร้างฐานะได้เร็วมากๆเลยค่ะ เพราะมีทั้งความสามารถในการหาแล้วก็แรงขับอยู่แล้ว
ครับผม แล้วความเข้มข้นแบบนี้ลามไปถึงเรื่องความรักด้วยไหมครับ ดูท่าจะธรรมดาไม่ได้เลย
ใช่เลยค่ะ ความรักก็เต็มที่เหมือนกัน รักแรง แสดงออกชัดเจน ทุ่มเทจริงใจมาก
อืม ดีจัง
แต่ก็อาจจะมีมุมที่หึงหวงแรง หรือบางทีก็อาจจะดูเหมือนควบคุมแฟนนิดนึง ชอบความสัมพันธ์ที่มันตื่นเต้น มีสีสันนะคะ
การแสดงออกตรงๆทุ่มเทนี่ดีนะครับ แต่เรื่องควบคุมนี่อาจจะต้องระวังนิดหนึ่ง อาจจะทำให้อีกฝ่ายอึดอัดได้
ถูกต้องค่ะ การสื่อสารทำความเข้าใจความต้องการของอีกฝ่ายเลยสำคัญมาก ๆ ค่ะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปได้ดี มีความสุขทั้งคู่
ครับผม แล้วด้านสุขภาพล่ะครับ พลังงานเยอะขนาดนี้มีอะไรต้องดูแลเป็นพิเศษไหมครับ
พลังงานสูงนี่เป็นข้อดีนะคะทำให้ดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงดี
ครับ
แต่ก็ต้องระวังอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะเกิดจากความประมาทหรือความเร่งรีบเกินไปของตัวเอง
อ๋อ จริงด้วยครับ
แล้วก็จุดที่ควรใส่ใจเป็นพิเศษคือพวกกล้ามเนื้อ กระดูก ฟันนะคะ แล้วก็ถ้าเครียดมากๆ สะสมสะสมเนี่ย อาจจะส่งผลกับระบบย่อยอาหารได้ง่ายกว่าคนอื่น
แล้วการมีพลังงานเยอะแบบนี้ มีวิธีจัดการหรือระบายออกที่ดีๆไหมครับ อย่างเรื่องออกกำลังกาย แหล่งข้อมูลแนะนำอะไรบ้างไหมครับ
ขัน พวกนี้จะช่วยปลดปล่อยพลังงานส่วนเกินได้ดีมาก
ทำให้รู้สึกดีขึ้น ลดเครียดได้ด้วย
ใช่ค่ะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
มาถึงส่วนท้ายๆแล้วครับ เรื่องการเสริมดวงหรือปรับสมดุลตามความเชื่อมีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลแนะนำสีมงคลไว้นะคะ คือ สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีเทาเข้ม
ครับผม
เชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังเดิมที่มีอยู่ แล้วก็เพิ่มความนิ่ง ความสุขุม แล้วก็เสริมเสน่ห์ด้วยค่ะ
อืมอืมแล้วเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำคือ พระปางไสยศาสตร์ หรือพระปางห้ามญาติค่ะ เชื่อว่าจะช่วยให้ใจเย็นลง ป้องกันศัตรู แล้วก็ลดความร้อนแรงลงได้บ้าง
มีเรื่องฮวงจุ้ยด้วยใช่ไหมครับ เห็นแวบ
อ๋อค่ะ มีนิดหน่อยค่ะ แนะนำให้มีกระจกเงาที่สะอาดสะอาดในที่ทำงานหรือที่บ้านค่ะ
ๆ ครับ
เชื่อว่าจะช่วยสะท้อนพลังงานลบหรือสิ่งไม่ดีออกไป ช่วยปรับสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นค่ะ
สรุปแล้วภาพรวมของคนเกิดวันอังคาร ตามแหล่งข้อมูลนี้ก็คือเป็นนักรบจริง ๆ นะครับ มีพลังสูงเก่งกล้าแกร่ง
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก และแก่นสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาชี้แนะก็คือว่า หากสามารถเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังงานของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์ ให้มีความนิ่งสุขุมมากขึ้นได้เนี่ย จะยิ่งนำพาความสำเร็จความสุขเข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้นในทุกๆ ด้านเลยค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับว่า พลังงานแบบนักรบของคนวันอังคารเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มองแค่ในมุมที่ต้องปะทะ หรือตัดสินใจเร็วๆ อย่างที่เราคุยกัน จะสามารถนำไปปรับใช้ในเส้นทางอื่น ๆ ที่สร้างสรรค์ หรือแสดงผลออกมาในรูปแบบที่แตกต่างออกไป ได้ยังไงอีกบ้าง ก็น่าคิดนะครับ